สวัสดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับมาเจอกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับกับเอกสายหมุนแบบนี้นะครับในเวลาช่วงเย็นนะครับ แบบนี้นะครับอากาศไม่ร้อนแล้วก็ อากาศกำลังดีนะครับแต่ว่าก็จะมีลมพอสมควรนะฮะวันนี้ผมมารีวิวกับตัว C129 V2 นะครับอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือมาบินเล่นด้วยนะฮะแล้วก็มารีวิวให้กับท่านผู้ชมใครที่สนใจนะครับอยากได้ไปบินเล่นในราคาที่แบบแสนจะประหยัดแบบนี้นะครับลำละ 2,000 บาทเองนะครับ ก็มาคู่กับวิทยุแบบนี้นะฮะแล้ววิธีการเล่นก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับ แล้วก็มีอะไหล่ใบพัดให้อีก1ชุดนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่1ก้อนแล้วก็ มีสายชาร์จให้ด้วยนะครับ สำหรับลำนี้อาจจะเรียกว่า C129 V2 นะครับเป็นฮอที่บินในห้องนอนห้องครัวหรือว่าจะเป็นที่ไหนก็ได้นะครับที่มันมีลมน้อยที่สุดนะครับก็จะบิน เป็นแบบล็อกความสูงได้ด้วยนะครับสำหรับลำนี้แล้วก็บินง่ายนะครับบินง่ายนะฮะ ตัวนี้ก็ อะไหล่มีรองรับนะครับทุกชิ้นนะครับมีรองรับทุกชิ้นนะครับ ก็บินได้ เวลานะครับในการบินก็อยู่ที่15นาที นะครับ15นาทีวันนี้ผมอาจจะบินลำบากหน่อยนะครับเพราะว่ามีลมค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ฝนก็กำลังจะใกล้มาด้วยนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ไม่ต้องรอช้านะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามถ้ายังไม่ได้กดนะก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับกับเอกสายหมุนนะครับ วิธีการเล่นนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ สำหรับขั้นตอนในการเล่นนะครับก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับอันนี้ผมก็แบบรีวิวกันแบบบ้านๆเลยนะครับ เอาแบตเตอรี่นะฮะที่เตรียมไว้เนี่ย ใส่ไปตรงใต้ท้องนะครับ หันแง่งที่มันเป็นขั้วบวกขั้วลบตรงนี้นะครับหันเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดันเข้าไป พอเราดันเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีไฟกระพริบ ที่ตรงท้าย แบบนี้นะครับ เราก็วางฮอไว้นะฮะ อันดับต่อมาก็คือ เปิดวิทยุนะครับ พอเปิดวิทยุแล้วนะครับไฟสีแดง ที่ตรงตูดฮอก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ โยกสติ๊ก นะครับขึ้น นะครับแล้วก็ลงไฟสีแดงจะค้างนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้เพื่อจะให้มัน take off อัตโนมัตินะครับ ขึ้นมาแล้วนะฮะ เนี่ยครับ มันจะมีลมแรงนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็คืออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ นะครับเราก็ควบคุม โดยใช้มือข้างขวาข้างเดียวก็ได้นะครับข้างซ้ายเราไม่ต้องควบคุมเพราะว่ามันจะมีระบบ ล็อกความสูงเป็นอัตโนมัตินะครับเนี่ยครับ เล่นง่ายนะครับเล่นง่าย ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มัน ถ้าเกิดว่าฮอมันกินซ้ายกินขวาแล้วก็ตั้ง trim เอาก็ได้นะครับเนี่ยมันแผ่ไปทางขวาแล้วก็ ตั้ง trim แถไปทางซ้ายแล้วก็ตั้ง trim มาทางขวานะครับ ถ้ามันเดินหน้าแล้วก็แถมาข้างหลังนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวจะลองบินเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่หมวก นะครับ มันแถไปทางซ้ายใช่ไหมแล้วก็ทิมมาทางขวานะครับ อ้าว <laughs> พอดีมือขวาจับกล้องนะฮะก็เลยไม่มีมือที่จะไปควบคุม throttle curve นะครับเดี๋ยวไปเก็บฮอดีกว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าเราบินตกนะฮะ เราก็ แทบจะฮอจะไม่ต้องฮอจะไม่พังนะฮะ เนี่ยเราก็เดินไปเก็บนะฮะ แล้วเราก็มาตั้งเล่นใหม่นะครับ ความเสียหายก็ไม่มีนะฮะ เสียหายแบบยากมากๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่หมวกแล้วก็บินเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะบินเล่นเลยนะครับ กดมันก็ลอยขึ้นมาอัตโนมัตินะเล่นง่ายมากเลยนะครับหมุนหางนะครับหมุนหาง นะครับ หมุนหางนะครับหมุนหาง สังเกตว่าจะบินอยู่สูงหน่อยนะครับผมจะไม่บินต่ำนะฮะ เลื่อนลงต่ำก็เลื่อน stick ลงมานะครับ บินง่ายมากๆเลยนะครับกับฮอ C129 V2 นะครับลำนี้นะฮะ แต่ถ้าให้ดีนะครับก็เราก็บินในบ้านบินในห้องอะไรเงี้ยก็ จะบินนิ่งๆเลยนะครับถ้าไม่มีลมกวนมันนะฮะ นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะบินเดินทางจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ เนี่ยครับเดินทางไปทางขวานะครับ อุ้ย ฟันต้นกระถินไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็ยังบินได้เฉยเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ปึ๊บ nose in เข้ามานะครับ ตัวผมเองผมเล่น stick 4ไม่เก่งนะฮะเล่น stick 2ไม่เก่งโทษทีวันนี้พูดผิดพูดถูกแล้วลิ้นรวยหมดเลย วันนี้ผมเล่น stick 2ไม่เก่ง ผมเล่นเป็น stick 4พอมาเจอลำนี้ stick 2ผมก็บินได้นะครับเนี่ยครับบินง่ายๆเลย นะครับบินไปบินมานะครับสนุกดีเหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับ บินไปทางซ้ายนะครับ บินไปทางขวานะครับ หมุนหางนะครับหันหัวมาทางซ้ายแล้วก็บิน ไปทางซ้ายนะครับแล้วก็หันหัวไปทางขวา ถึงจะตกกี่ทีก็เราก็บินได้เรื่อยๆนะครับ สนุกดีนะฮะ 2,000 บาทเองนะครับสำหรับลำนี้ C129 V2 นะครับไม่แพงเลยนะฮะ เนี่ยหมุนหางหมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะ เนี่ยครับตอนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับก็บินได้ เพลินพอดูเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมองเห็นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าลำมันเล็กนะฮะ น่าจะมองเห็นอยู่นะฮะ มีล็อกความสูงให้ด้วย อันนี้ผมซื้อมาเล่นก็เล่นได้นานแล้วล่ะ ก็ไม่พังสักทีนะฮะ ทนดีจริงๆเลยร่วงกี่ทีก็ไม่เป็นไรนะครับมีใบพัด spare ให้ด้วยนะครับอีกชุดหนึ่งแล้วก็มี ใบหางหลังให้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ก็บินได้นานนะครับ15 นาทีบินไปจนเบื่อนะฮะ <laughs> นะครับบินไปทางซ้ายทางขวานะครับ นะครับหันหางมาปุ๊บบินไปทางขวาใหม่นะครับ ถ้ามันร่วงต่ำลงมาบางจังหวะลมมันตีมันกดนะครับแล้วก็เร่ง throttle ขึ้นไปนะครับ บางทีก็มีหลงๆนะงงๆเพราะว่าผมบิน stick 4ผมไม่เคยบิน stick 2นะฮะ แต่ผมบิน stick 2ได้ก็แปลว่าเล่นง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวจะลงจอดนะครับ เพลินดีเหมือนกันนะฮะกับ C129 V2 ลำนี้นะฮะ ลงจอดนะครับ ลงจอดแล้วก็กดปุ่ม คำว่า landing นะครับลงมาได้เลยนะครับปึ๊บมันก็จะลงจอดนะครับเนี่ยลงมาเองแล้วก็แค่ควบคุม aileron กับ elevator นะครับเดี๋ยวมันจะดับเครื่องมันเองนะครับนี่ครับ เพลินๆเลยนะฮะวันนี้ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากได้ลำนี้นะครับเอาไปบินเล่นนะครับหลังเลิกงานหรือว่าในยามว่างๆนะครับก็ ราคาแค่ 2,000 บาทเองนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ของผมนะครับ 0827467670 หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ มันจะมี blade ให้อีกชุดหนึ่งแล้วก็ใบหางอีกอันหนึ่งนะครับในกล่องนะฮะแล้วมีที่ชาร์จ นะครับสาย USB ให้ด้วยนะครับ ถ้าเราถอด canopy ออกมานะครับก็เนี่ยครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี เป็นบอร์ดควบคุมนะครับ มอเตอร์ก็อยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือมอเตอร์ของมัน แล้วก็มอเตอร์หางนะครับ ตรงทางด้านล่างก็จะเป็นที่เสียบแบตเตอรี่เข้าไป อันนี้คือ main gear นะครับ main gear นะครับ servo ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ มีตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ที่เรา ใช้งบแค่ 2,000 บาทเองนะฮะซื้อบินเล่นไม่ต้องไปซื้อลำเป็นหมื่นนะครับ ถ้าเราแบบว่าเรางบน้อยอยากจะเล่นนะฮะบินเล่นเพลินๆบินแล้วเพื่ออะไรบินเพื่อความสุขผ่อนคลายนะครับ ยามที่เรา หลังจากเราทำงานนะครับ หรือว่าวันหยุดสุดแสนจะ สบายๆนะครับ แล้วก็ มีติดรถไว้ติดกระเป๋าไว้สักลำนะครับ แล้วก็ไปบินเล่นเพลินๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากกับค่าใช้จ่ายแบบ แค่ 2,000 บาทเองนะฮะมาพร้อมวิทยุ พร้อมบินนะฮะพร้อมวิทยุ วิทยุตัวนี้ก็ใช้แบต 2A 4 ก้อนนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ 2A 4 ก้อนก็ใส่ เข้าไปแล้วก็ บินแล้วก็ส่วนที่ชาร์จที่แบตเตอรี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีพอร์ต ตรงนี้นะครับ ให้เสียบ นะครับ พอร์ตจะอยู่ทางด้านนี้ เราก็เสียบ เข้ากับพวกอะแดปเตอร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ชาร์จได้เลยนะครับ เวลาที่เราชาร์จเนี่ยมันจะไม่มีไฟขึ้นอะไรเลยนะเราก็กะระยะเอานะครับ ว่าประมาณสัก15 นาทีอะไรเงี้ยเราก็ดึงออก นะครับ ถือว่า บินง่ายนะครับ บินสบายๆแล้วก็แบบสบายกระเป๋าด้วยนะครับสำหรับลำนี้ใครที่สนใจก็ add ไลน์มาที่เบอร์โทรผมได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ 2,000 บาท แล้วก็มีค่าจัดส่งให้ 100 บาทนะครับ น่าเล่นมากๆเลยนะครับ โอเคก็วันนี้ก็สนุกสนาน กันแบบว่าสบายๆนะครับ แล้วก็ กับงบประหยัดนะครับ แบบนี้ลองสนใจสั่งไปเล่นดูนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้ามีอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ติดตามรับชมสำหรับในคลิปวันนี้ก็ถือว่า มารีวิวเจ้าตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ดู ชื่อว่า C129 V2 นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ